อดนะครับดูดิ ยาฮูเฮ้ยติดอะไรวะ ใจเย็นมาแล้วจ้า โอ้โหแล้วน้องขึ้นไปยังไงวะน่ะ เดี๋ยวจอดรถไปตรงนี้ก่อนทุกคนมันจะหายไหมวะ
Nope.
จอดรถไปก่อนครับผมไม่น่าหายนะ น้องสาวพี่มาช่วยแล้ว ฮึบ โอ้โหเป็นเคลลี่ครับผม ตัวเอง เฮ้ยใครวะ อ่ะฮะน้องเคลลี่ครับน้องลืมจิตน้ำขิงหรือเปล่า ไปไปนี่นี่นี่ทุกคน เฮ้ยน้องๆพี่ลืมไปครับผมรถคันนี้มันขึ้นได้แค่คนเดียวอ่ะเฮ้ยพี่ต้องทิ้งน้องเคลลี่จริงๆหรอ พี่ไม่สามารถทิ้งน้องเขาได้ครับผม งั้นพี่ก็ขอทิ้งรถคันนี้เลยละกัน ใช่ไหมน้องเคลเล่า โอ้โหเราจะหนีรอดกันไปได้ยังไงเนี่ย พี่ว่าเราต้องไปแคมป์ตึกสูงครับผมว่าแต่น้องเคลลี่กูไปไหนละ เคลลี่ตกน้ำครับผม เคลลี่ตกน้ำไปแล้วเฮ้ยมันไปไหนอ่ะโอ้โหดูดิทุกคนโคตรลึกอ่ะ เอ้าน้องเคลลี่ น้องเคลลี่เฮ้ย มีสติหน่อยน้อง
Nope.
โอ้โหเหมือนจะช็อกนะครับผมมาเร็ว โอ้ตามมาตามมา เฮ้ยเคลลี่ มันไหวเหรอวะเดี๋ยวพี่ขอว่ายไปดูทางก่อนนะครับผม
Okay.
โอ้โหคือแบบน้ำท่วมสูงเกิน ตรงนี้มันจะเป็นเสานะครับผมเนี่ยมีบันไดเหรอวะ เคลลี่มันตามพี่มาปะเนี่ย โอ้ยช่างแม่งนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปนัดเจอกัน นี่ทุกคนเหมือนพี่จะเจอทางขึ้นแล้วครับผมเป็นบันไดเว้ยเออ พี่จำได้ว่าตรงนี้มันจะเป็นบันไดขึ้นไปตึกสูงๆนะครับเดี๋ยวเราว่ายขึ้นไปก่อนอันดับแรก โอ้โหมุมมองดูยากมาก เฮ้ยพี่หายใจไม่ออก พี่หายใจไม่ออกกูอยากตายเออกูตายเอายังไม่ตายนะครับผม ขึ้นบันไดขึ้นบันได เออทุกคน <laughs> น้ำท่วมก็ไม่เป็นไรครับผมก็แบบฟิตจัดนะครับปีนบันไดในน้ำมาน้องๆก็ดูเอาละกัน ดูดิเฮ้ยตรงนี้มันปลอดภัยเห็นไหม อ้าวโลกของเรามันมันช่างน่าอยู่เลยเช่นนี้ หรือว่าแบบพระเจ้าต้องการให้เราเล่นสงกรานต์ฉบับใหม่ครับผม เออเป็นไปได้นะคือแบบว่าห้ามเล่นยุคโควิดไงพระเจ้าเลยบอกว่าเอาน้ำท่วมไปเลยละกัน จะได้ไม่ต้องแบบหงุด